สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งศูนย์กลางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเติบโตอย่างสมดุลทางด้านความรู้ คุณธรรม และศักยภาพ ภายใต้การนำของนายสุชาติพุทธลา ผู้อำนวยการสปปร้อยเอ็ดเขตหนึ่งและดรสุกิจกลางสุข นายกิติภูมิอุทสาร ดรวิทยานนนภา และดรบุษกรแสนยบุตร รองผู้อำนวยการสปปร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง การบริหารจัดการองค์กรของสปปร้อยเอ็ดเขตหนึ่งมุ่งเน้นเป้าหมายตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ผ่านนวัตกรรมร้อยเอ็ด One the First Model ซึ่งมี สาม เสาหลักแห่งความสำเร็จ ได้แก่ ได้ใจคน ได้ผลงาน ประสานพลัง เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและนำไปสู่ผลลัพธ์คุณภาพ สี่ ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านวิชาชีพ ด้านวิชาประคองชีพ และด้านวินัย โดยมีโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของครูและบุคลากรทางการศึกษา แนวทางการดำเนินงานและผลลัพธ์ สปปร้อยเอ็ดเขตหนึ่งได้ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินครู เช่น การลงทะเบียนและข้อมูลหนี้สิน เปิดให้ลงทะเบียนผ่านโปรแกรมระบบออนไลน์ ระบบแก้หนี้สพฐ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา การเจรจาลดดอกเบี้ย มีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินทุกแห่ง และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด เพื่อขอปรับลดดอกเบี้ย ประสบความสำเร็จในการปรับลดดอกเบี้ยจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด จากร้อยละ หกจุดหนึ่งห้า เป็นร้อยละ ห้าจุดเก้าแปด เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด มีมติให้ปรับลดดอกเบี้ยลงอีกจากร้อยละ ห้าจุดเก้าแปด เป็นร้อยละ ห้าจุดเก้าศูนย์ ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์แปด โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเชิญสถานีแก้หนี้ทั้ง สี่ สถานีในจังหวัดร้อยเอ็ด ได้แก่ สปปร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง สปปร้อยเอ็ดเขตสอง สปปร้อยเอ็ดเขตสาม
และสพมร้อยเอ็ด
มาประชุมหารือแนวทางร่วมกันเพื่อเจรจากับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ด และสถาบันการเงินอื่น ๆ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การให้ความรู้และพัฒนาศักยภาพ จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีและพัสดุสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีการบูรณาการความรู้ด้านการเงิน เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาสัมพันธ์เชิญชวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าอบรมพัฒนาความรู้ด้านการเงินผ่านระบบ e-learning หลักสูตร Money Coach สร้างความยั่งยืนด้วยความรู้ด้านการเงิน
การของดหักเงินบำเหน็จค้ำประกัน สพป.ร้อยเอ็ดเขตหนึ่งได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติที่กำหนดโดยกรมบัญชีกลาง เพื่อช่วยเหลือผู้รับบำนาญที่มีปัญหาหนี้สิน โดยมีแนวทางและกระบวนการดังนี้ ผู้รับบำนาญสามารถยื่นหนังสือของงดหักเงินชำระหนี้เงินกู้บำเหน็จค้ำประกัน ไม่น้อยกว่า สาม เดือน ถึงผอ.สพป.ร้อยเอ็ดเขตหนึ่งพร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนและสลิปเงินบำนาญ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ จะพิจารณาตรวจสอบสลิปเงินบำนาญ โดยยึดหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลาง เกณฑ์การพิจารณา หากรายรับจากเงินบำนาญถูกหักภาษีอากรและหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ด หักทั้งจำนวนแล้ว เงินคงเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังหักบำเหน็จค้ำประกัน ก็จะพิจารณางดหักเงินบำเหน็จค้ำประกันให้ เมื่อได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่การเงินจะดำเนินการงดหักในระบบ D-Pension ของกรมบัญชีกลาง ผลการดำเนินการ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพป.ร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง เริ่มงดหักเงินบำเหน็จค้ำประกันตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ขออนุมัติและเข้าเกณฑ์ดังนี้ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอ หกสิบเอ็ด ราย เข้าเกณฑ์ สิบสี่ ราย พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอ สิบสี่ ราย เข้าเกณฑ์ ห้า ราย มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอ ยี่สิบหก ราย เข้าเกณฑ์ หก ราย กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอ หกสิบห้า ราย เข้าเกณฑ์ เจ็ด ราย การดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ มีการจัดตั้งสถานีแก้หนี้ในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานทางการศึกษา หน้าที่ของสถานีแก้หนี้รวมถึงการรวบรวมวิเคราะห์ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้สิน จัดการประชุมร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูและสถาบันการเงิน วางแผนและกำหนดแนวทางการแก้หนี้สินครูในจังหวัด ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ในทุกระดับ ปัญหาและอุปสรรคที่พบ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูยังคงมีข้อจำกัดและอุปสรรคที่ต้องเผชิญ โครงสร้างหนี้สิน หนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ในระบบ ซึ่งมักมีอัตราดอกเบี้ยสูง ทำให้สมาชิกมีเงินคงเหลือไม่เพียงพอหลังหักชำระดอกเบี้ย การบริหารงานของสหกรณ์ การบริหารงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบางแห่ง อาจเน้นเรื่องสวัสดิการของครูมากกว่าผลกำไร ทำให้การปรับลดดอกเบี้ยอาจมีข้อจำกัด วินัยและความรับผิดชอบของผู้กู้ ปัญหาด้านวินัยและความรับผิดชอบของผู้กู้ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ
การนำนโยบายไปปฏิบัติ การขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมสูงสุดในทุกหน่วยงาน และสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องยังคงเป็นความท้าทาย ข้อเสนอแนะเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน หนึ่ง ลดอัตราดอกเบี้ย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูและสถาบันการเงินอื่นๆ ควรลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ให้อยู่ในระดับที่รัฐบาลกำหนด เพื่อให้เป็นสวัสดิการที่แท้จริงแก่ครู สอง จัดอบรมให้ความรู้ทางการเงินและการบริหารจัดการหนี้อย่างต่อเนื่อง สาม ใช้เงินกบขลดหนี้สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นสมาชิกกบขและมีปัญหาหนี้วิกฤต ควรพิจารณาให้กู้เงินกบขในส่วนของเงินสะสม เงินสมทบ และผลประโยชน์ตอบแทน เพื่อนำไปลดหนี้ได้ สี่ ช่วยเหลือผู้ค้ำประกัน ควรให้ความช่วยเหลือผู้ที่มีภาระค้ำประกันที่ต้องรับผิดชอบหนี้แทนผู้กู้ ห้า อบรมคณะกรรมการ ควรมีการอบรมเชิงลึกเกี่ยวกับแนวทางและวิธีปฏิบัติ ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้กับคณะกรรมการทุกคณะ โดยสรุปแล้ว การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ สถาบันการเงินและตัวครูเอง สพป.ร้อยเอ็ดเขตหนึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้า ทั้งในการปรับลดดอกเบี้ย และการอบรมให้ความรู้ทางการเงิน ซึ่งหากทุกฝ่ายยังคงร่วมมือกัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงิน และขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่อง จะนำไปสู่การสร้างเสถียรภาพทางการเงินที่ยั่งยืนได้ในที่สุด